มาเบิ่งเครื่องปั่นครับ นี่คือเครื่องปั่นของนันทวันภาพยนตร์ ตอนนี้จอดเตรียมพร้อมแล้วครับ จอดเตรียมพร้อมกำลังเซ่นไหว้ กำลังเซ่นไหว้เบิ่งเนี่ยสายไฟ จากเครื่องปั่นไป ทอแขน กำลังเซ่นไหว้อยู่นะครับ เจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ปู่ตาเพิ่นศักดิ์สิทธิ์ตอนนี้กำลังเซ่นไหว้ นันทวันภาพยนตร์เครื่องปั่นเพิ่นครับ สุดยอด สุดยอดอลังการใหม่มากครับ เป็นเครื่องปั่นที่ใหม่มากใหม่ใหม่ใหม่ ของนันทวันภาพยนตร์ แต่รุ่นใดนี่ แต่รุ่นใดผมเบิ่งบ่เป็นเด้อ ผมบอกบ่เป็น นะครับให้ เพื่อนๆเบิ่งเอาเอง นะครับ นี่รุ่น เบิ่งเอาเองนะครับเพื่อนๆ ถ้าผู้ใดเบิ่งออกก็ คอมเมนต์มาบอกผมแหน่เพราะว่าผมเบิ่งบ่ออกนะครับแต่ชอบเบิ่ง เพิ่นไปไสเพิ่นสิเซ่นไหว้ก่อนล่ะครับนันทวัน นี่คือเครื่องปั่น เครื่องปั่นครับ นันทวันภาพยนตร์ คันเพื่อนๆเบิ่งออกเบิ่งเป็นก็ สามารถที่ บอกกันได้นะครับว่านี่คือรุ่นอะไร แต่ผมสมองบ่จำนะครับสมองปานนี้แล้วมันรุ่นใดก็ได้แต่ว่าให้เพื่อนๆเบิ่งเอา ครับนี่คือเครื่องปั่นที่ นันทวันหน่วย B 955นะครับ12ล้อ นะครับ สุดยอดนะครับ สุดยอดอลังการ โอเค